ต่อเนื่องไปดูกรณีของ เอ ไอ เอส
ครับ
กับการโรดโชว์ สิบ กองทุน
อือฮึ
เปิดวิชั่นดันธุรกิจกำไร
ครับ
อ่ะขยายความตรงนี้สักนิดหนึ่งเป็นอย่างไร
ครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทาง ADVANC เองนะครับ มีการจัดโรดโชว์นะครับ โดยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ เป็นผู้นำในแง่ของการนำไปโรดโชว์ แล้วก็มีกองทุนนะครับทั้งชั้นนำนะฮะ ทั้งในและต่างประเทศนะ ประมาณ สิบ กองทุนด้วยกันนะครับ รวมทั้งนักลงทุนรายใหญ่นะครับ ที่สนใจเข้ามาร่วมฟังในแง่ของวิสัยทัศน์ของทาง เอ เอส นะครับ หรือว่าทางผู้บริหารของทาง ADVANC นั่นเองนะครับ โดยงานนี้คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ADVANC Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า ADVANC นะครับ เป็นผู้ตอบข้อซักถามกับบรรดากองทุนต่างๆทั้งหมดนั่นเองนะครับ
ซึ่งประเด็นที่ผู้บริหารกองทุนสนใจเป็นหลักเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ เอ ไอ เอส นั้นไปซื้อกิจการของ Triple T Broadband หรือว่า สาม บี บี เข้ามา ซึ่งถ้าดูผลการงานของ สาม บี บี เนี่ยดูแบบตรงไปตรงมานะ
ครับ
มันก็ยังมีตัวเลขขาดทุนอยู่
อืม
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางคุณสมชัยก็ระบุว่าผลประกอบการของ สาม บี บี หลังจากที่มาควบรวมกับทาง เอ ไอ เอส Fiber แล้วเนี่ยก็จะทยอยปรับตัวดีขึ้นและจะสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะเดียวกันเนี่ยมีการปรับโครงสร้างหนี้ของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือว่า JASIF กับทางธนาคารกรุงเทพ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยคุณสมชัยก็แจ้งต่อบรรดาผู้จัดการกองทุนว่าอยู่ระหว่างการเจรจาในรายละเอียด โดยเฉพาะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและขยายระยะเวลาชำระหนี้ของสัญญาสินเชื่อ
อืม
ตรงนี้เองมันก็เป็น สอง มิติพี่สุภชัยเนื่องจากว่า
ครับ
เอ ไอ เอส พอเข้าไปซื้อ สาม บี บี เนี่ยมันก็เป็น it's a must
อืม
นะฮะ compulsory ว่าเขาก็ต้อง
ครับ
เหมาซื้อหน่วยลงทุน
อ่า
JASIF มาจากฝั่งของ Jasmine ด้วย
อ่า ใช่ใช่
ซึ่งพอมันเป็น สอง ประเด็น สอง มิติ ตรงนี้ก็ต้องมีการชี้แจงต่อบรรดาผู้จัดการกองทุนนะโดยสรุปตัวของ สาม บี บี
อือฮึ
ถ้า สาม บี บี เขาอยู่ในแบบของเขา
ครับ
แบบโดดๆต่อไปเขาก็คงจะขาดทุนไปเรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าสัญญา
อือฮึ
ที่มีกับทาง JASIF ในการเช่าโครงข่ายใยแก้วนำแสงมาให้บริการต่อเนี่ย
ครับ
มันแพงหูฉี่
<laughs> ใช่ <laughs> แพงหูฉี่
นะฮะแล้วมันก็ต้องมาแบกรับภาระเรื่องของค่าทำการตลาด
อืม
นะฮะการบริหาร
ครับ
จัดการในส่วนต่างๆ ก็คือค่าใช้จ่ายในการงานมันก็สูงแต่พอเอามาควบรวมแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ทำการตลาดก็ทำไปในคราเดียวกับของ เอ ไอ เอส Fiber ใช่ไหม
อ่า ใช่แล้ว ทีเดียวกันเลย
ในการบริหารจัดการในการดูแลบำรุงรักษาระบบต่างๆก็ทำไปในคราเดียวกับ
ครับ อือฮึ
เอ ไอ เอส Fiber ได้เลยถูกไหม
อ่า ใช่
และสำคัญเนี่ย
ครับ
การเข้ามาของ เอ ไอ เอส ก็เข้ามาบนเงื่อนไขนะฮะที่ทาง สาม บี บี เนี่ยต้อง ดำเนินการแก้ไขสัญญาเช่ากับ Just Eat ซึ่งก็ดำเนินการไปจนแล้วเสร็จ
อ่าใช่
กล่าวคือมีการแก้ไขสัญญาให้ค่าเช่า
อือหือ
มันถูกลง
อ่าใช่ แล้วก็ยืดอายุสัญญาในแง่ของเช่าต่อไปอีก เอาง่ายๆคือค่าเช่าลดลง สัญญาในแง่ของการเช่าเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็แน่นอนแหละครับว่าในแง่ตัวของ สาม บี บี ก่อนต้นทุนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ยืดอายุในแง่ของการเช่าต่อระยะสั้นก็แน่นอนแหละครับว่าในเชิงของต้นทุนเนี่ยลดลง ความสามารถในการแข่งขันก็จะมีมากขึ้น จากเดิมที่ต้องบอกว่าไปสู้เขาลำบากอะเล่นกลยุทธ์การตลาดก็ไม่ได้นะ เพราะต้นทุนมันค้ำคออยู่สำหรับ
อืม
สาม บี บี นะครับ
ส่วนแผนการนำสินทรัพย์ <coughs> ของ เอ ไอ เอส เข้ากองทุน Just Eat นี่ก็อยู่ระหว่างการศึกษาด้วยเช่นกัน
ครับ
นะฮะ ทีนี้พอไปมองมิติในเรื่องของการเจรจา ขอ ปรับโครงสร้าง
ครับ
หนี้กับแบงก์กรุงเทพเนี่ย
อือหือ
ก็ตรงนี้ในฐานะผู้ถือหน่วยลงทุนรายใหญ่ ก็จะได้รับประโยชน์นะครับ ผ่านรูปแบบของเงินปันผล
ครับ
ในอนาคต
อือหือ
เพราะหากสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้ ก็เนื่องว่าด้วยกองทุน Just Eat มีสปอนเซอร์ใหม่เข้ามาคือ เอ ไอ เอส จากเดิมเป็น
อ่าใช่
Jasmine ใช่ไหม
อ่าใช่
การพิจารณาถึงความเสี่ยง
อืม
แน่นอนว่าฝั่ง เอ ไอ เอส น่าจะมีภาษีที่ดีกว่า
<laughs> ใช่
พอมีภาษีที่ดีกว่าก็ต้องได้ต้นทุนดอกเบี้ยที่มันต่ำลง
อืม
จากปัจจุบันที่ Just Eat จ่ายอยู่นะฉะนั้นตัวของภาระดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยทุกบาททุกสตางค์
อ่าใช่ อือหือ
จากการเปลี่ยนสปอนเซอร์แล้วก็มีการมา revaluate กันใหม่เนี่ย
อือหือ
นะฮะในแง่ของความเสี่ยงแล้วก็ credit rating
ครับ
ก็จะทำให้ตัวกำไร สุทธิที่ได้มาจากการดำเนินงานปกติมันเฉิดฉายมากยิ่งขึ้น
อืมอืม
คือก่อนหน้านี้หามาได้ทุกบาททุกสตางค์ดอกเบี้ยมันก็มาเอาไป
อ่าอ่าใช่
แต่ทีนี้ถ้าภาระดอกเบี้ยลดลง
ครับ
ไอ้ตัวกำไรที่หามาได้จากการทำมาค้าขาย
อืมอืม ครับ
จากหยาดเหงื่อแรงงานเนี่ย
อ่า
มันก็จะเฉิดฉายได้มากขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
อ่า อ่าใช่ใช่
แรงกดทับมันน้อยลง
อ่าใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งของจัดอีฟที่ดูแล้วกำลังอยู่ระหว่างการเจรจานะ สำหรับตัวของทางผู้บริหารของจัสอีฟกับทางแบงก์กรุงเทพในฐานะของเจ้าหนี้รายใหญ่นั่นเองนะครับ
อืม นอกจากนี้มีการส่งสัญญาณนะครับเกี่ยวกับความสนใจในการประมูลคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ในส่วนของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น ที ที่เช่ามากำลังจะหมดอายุในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งคลื่น สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับเพื่อจะนำมารองรับการขยายงานของ Data Center และธนาคารไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank โดย เอ ไอ เอส นั้นก็ประกาศความร่วมมือกับทางธนาคารกรุงไทยหรือว่า เค ที บี บริษัท Gulf Energy Development
อือฮึ
จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf และบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือว่า โอ อาร์
อือฮึ
ในการที่จะรุกเข้าสู่ธุรกิจ Virtual Bank
อือฮึ
แล้วก็เพื่อที่จะเอาคลื่น สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้นมาเตรียม
ครับ
รองรับการพัฒนา โครงข่ายในระบบ หกจี
อ่าหก
ในอนาคต
หกจี นะฮะตอนนี้เราอยู่ในระหว่างที่เรามี ห้าจี เป็นบางที่นะโอ้ถ้า หกจี เนี่ยน่าสนใจนะครับว่าความสามารถในแง่ของการให้บริการมันจะมากกว่าตัว ห้าจี มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะฮะอันนี้ในส่วนของการต้องเตรียมคลื่นไว้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์กับ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้หรือปีหน้านะครับในแง่ของการประมูลคลื่นซึ่งก็รองรับ Data Center อันนี้ก็ชัดเจนว่าก่อนหน้านี้เองทาง ADVANC เองก็ร่วมกับ Gulf นะครับในแง่ของการเป็นผู้ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Data Center ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ในแง่ของข้อมูลที่ทางผู้บริหารให้กับทาง สิบกองทุนนะครับผู้จัดการกองทุนที่เข้าร่วมฟังนั่นเองนะครับในมุมของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็มองว่า ราคาประมูล คลื่นนะครับ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์และก็ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยครับมีการประเมินว่าไม่น่าจะสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงที่ผ่านมาที่เราได้เห็นนะขึ้น เก้าร้อย บ้างขึ้น สองพันหนึ่งร้อย ก่อนหน้านี้นะครับที่มีการ ประมูลไปนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้การแข่งขันเนี่ยลดลงนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เหลือแค่สองค่ายใหญ่ๆก็คือกลุ่มของ เอ เอส กับ True นะครับหลังจากที่ทาง True ก็มีการควบรวมกับ ดี แท็ก ไปนะครับก็เลยทำให้การแข่งขันในเชิงของราคาเนี่ยมีต่ำลงเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ว่าราคาค่าประมูลนะค่าคลื่นเนี่ยคงจะไม่แพงเหมือนในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็มีการประเมินต่อนะครับว่าปีนี้เองนะครับจากกรณีที่ผู้บริหารของ เอ เอส นะครับมีการคาดการณ์รายได้และการให้บริการเนี่ยจะเติบโตประมาณ สิบห้า เอ่อ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการรับรู้รายได้จากการเข้าซื้อกิจการของ สาม บี บี รวมถึงการรักษาแนวโน้มการเติบโตของ อี บิทดา ให้ได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เองกสิกรไทยเอ่อบล.กสิกรไทยก็มองว่ากำไรของ เอ เอส ปีนี้นะครับจะเติบโตประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับรวมถึงงบลงทุนนะฮะระหว่างนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับนะ
ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงนะครับโดยลงมาจากระดับแถวๆบริเวณสองร้อยยี่สิบบาท เอ่อมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่บาทขณะนี้ขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดบาท
ครับ
นะครับก็ถือว่ายังคงมีอัพไซด์ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลา นะฮะที่ดูแล้วมี ความน่าดึงดูดมากขึ้น
ครับ
นะฮะคือพอราคาปรับลดลงมาเนี่ยแน่นอนฮะตัว yield มันก็ขยายตัวสูงขึ้น
อาใช่
อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคือ ADVANC เนี่ยจุดเด่นนะเขามีทั้งในแง่ของการเติบโต
อือฮึ
ซึ่งมันก็จะสะท้อนลงมาที่ตัว Capital Gain
ครับ
นะฮะก็คือส่วนต่างราคาหุ้นในอนาคต แล้วก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลด้วย
อา
นะครับ
ครับ
ก็ที่ระดับราคาปัจจุบันท่านผู้ชมก็อาจจะลองพิจารณาข้อมูลส่วนอื่นประกอบดูว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่น่าสนใจในการทยอยเข้าสะสมนะฮะเพื่อลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปหรือไม่